สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเฮเลอร์ ยาฮูเว
เราอยู่ในป่าไผ่
มาอะไรโอ้อย่าเหยียบสายสิ
อยู่ในป่าไผ่เหรอค่ะ
ป่าไผ่เย็นอ่ะ
หนาวมาก
เย็นดีหนาวมากเลย
มีแต่ต้นไผ่ทั้งนั้นเลย
หนาว
มันเป็นป่าแล้วก็มีต้นไผ่ก็
มันเป็นเขาเรียกว่าที่ฉันสั้นว่าป่าไผ่
อะไรนะอะไรชีชีเซนเซอร์อะไรนะ
ป่าไผ่ ร้อน ร้อนนะ
ตอนนี้เรากำลังเดิน
หนาวอ่ะ
อยู่ที่ป่า
เดินในป่าไผ่อยู่ค่ะ
วันนี้เสื้อแปลงเลยนะนี่เสื้อหนาวอีกอันนึง
หนาวมาก
หนาว
เราเดินในป่าไผ่เพื่อไปที่สถานสถานีรถไฟโบราณนะคะ
สวัสดี เราจะเข้าไปในวัดนะครับ
ดูต้นไผ่ข้างๆสิคะ โอ้โห สุดยอดเวอร์วังอลังเวอร์มากๆ
ดู บ้องไผ่น่าจะมีน้ำนะถ้าฝนตกอ่ะ ผมรู้ครับว่ามันมีอะไร สวัสดี
เราจะต้องเดินมีแต่คนไปถ่ายรูปถ่ายของทั้งนั้น
มาเร็ว
ตอนนี้เราจะเจอกับ
ไผ่นะครับ
อย่าหักสิคะ มันเป็นแบบตรงนี้ล้อมรอบอ่ะ ไม่รู้ทำไมคะถึงต้องเอาไอ้ฟางพวกนี้มาล้อมรอบ
นี่ครับนี่มาดูนี่สิ
เดี๋ยวเราเดินผิดข้างอยู่ต้องไปเดินฝั่งนี้ ที่ญี่ปุ่นมันจะมีเป็นระเบียบนะคะ เวลาเราเดินมาฝั่งนี้เราต้องเดินมาทางชิดขวา
ใช่ครับ
ชิดซ้าย แต่พอเดินกลับเราต้องเดินชิดขวา นะคะ นี่
เดี๋ยวเรากุบหลังก่อนครับ เราก่อนข้าวผม
มีคน
ต่อเลยน้อง หนึ่งสอง สวัสดี
ไม่ค่ะ
วันนี้
เราจะต้องติดตามไดโนเสาร์ตัวนี้ไป
ไม่มี
ไปอะครับ
ตามดีๆเลย
เจอ หนึ่งสองสามแคปแคปไป
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินตามเพชรไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินออกจากป่า ป่าไม้ไผ่นี้นะคะ
มันยิ่งแบบมันยิ่งอยู่ไม่ถูกอะน้องเข้าใจไหมหัวถูกอะ ตอนนี้เป็น
ตอนนี้เรากำลังจะเดินออกไปนะ
ถ่าย ดี
ท่านผู้ชมคะเห็นซากุระไหมคะ
นี่ครับ กดสต็อป
เห็นซากุระไหมคะท่านผู้ชม
นี่ครับดอกซากุระ
โหสวยมากค่ะ
มาถ่ายโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สะพานน้ำนะ น้องไปเลยเดี๋ยว
น้องไปนั่งเร็ว นั่งเร็ว
ฮะ
<laughs>
โอเคค่ะ